หนูมาตลอดนะ หนูไม่เคยแบบเบี้ยว
ได้ได้
ได้มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เตยสวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะยื่นเอกสารหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อวันนี้ขออนุญาตนะครับ ผมพอดีเป็นขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงเป็นทนายนะครับ ทีนี้วันนี้มาให้น้องใบเตยเขามาชี้แจงเรื่องเอกสารเพิ่มเติมนะครับ จากครั้งก่อนจริงๆมันไม่มีอะไรครับ แค่เพิ่มเติมแล้ว นะครับ
เป็นหลักฐานในส่วนไหนครับที่เราเอามาเพิ่มเติม
เป็นหลักฐาน ในส่วนของ ดี เอส ไอ ที่เขาสงสัยครับ เส้นทางการเงินอะไรเราตอบได้หมดแล้วครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับ
ทางเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในขณะนี้ถ้าผมส่วนตัวทนายผมยังเชื่อมั่นต่อความรู้ความผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
อืม
แต่ขอยืนยันณบัดนี้ครับ
อืมค่ะแล้วอย่างพี่เตยนี่มีความกังวลยังไงอีกไหมคะ
ก็นะวันนี้เอาจริงๆเราก็บริสุทธิ์ใจมาตลอด คือต้องต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆอะเรื่องการมาพบ ดี เอส ไอ อะค่ะ ก็มามาในเกือบทุกรอบนะคะ มีแค่รอบที่แล้วเองที่ส่งทนายมา ซึ่งซึ่งเอ่อเอาจริงๆก็เรามีสิทธิ์ที่จะแบบทั้งมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีส่งทนายมาด้วยค่ะ ก็ ค่ะ ก็แค่ครั้งที่แล้วที่เราไม่สามารถมาเองได้เพราะติดธุระก็ส่งทนายมา แล้วก็ครั้งนี้ปกติใบเตยจะมาก่อนเวลาตลอดเมื่อทุกครั้งที่เรารวบรวมเอกสารให้ทั้งหมดได้ก็มาค่ะ บริสุทธิ์ใจค่ะ
ครับ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนแล้วครับ ผมในในฐานะลูกความก็หมดหน้าที่ที่ทำการชี้แจงแล้วครับ
ดีเอสไอได้นัดมาเพิ่มอีกไหมคะ
ผมอันนี้ไม่ไม่ไม่มีฮะไม่มีคำถามนี้ครับ
หรือว่าต้อง นัดเอาเอกสารอะไรมาเพิ่มอีกไหมคะ
ในส่วนของน้องใบเตยเนี่ยยุติแล้วครับ
แล้วถ้า
แต่สุดแท้แต่อย่างนี้ว่าทางพนักงานสอบสวนจะสงสัยเพิ่มเติมประเด็นไหนนอกจากที่เราส่งไปครับเราก็พร้อมครับยินดีที่จะตอบคำถามทุกอย่างครับ
แล้วถ้า แล้วทางพี่แมนนะคะต้องต้องมาอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะพี่แมน
แมนเดี๋ยวแมนขอโอกาสนิดนึงนะครับที่ว่ามันเหตุของความล่าช้าของเรื่องเอกสารทางแบงก์จริงๆครับกว่าจะขอกว่าจะได้มามันเรื่องหลายๆปีครับจึงจำเป็นต้องขอระยะเวลานิดนึงครับแต่ทางทางแมนก็พร้อมครับเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวคงเข้ามาครับ
อืมค่ะถึงเรื่องประเด็นที่เรามาไลฟ์ขายของอะค่ะว่าคนที่ซื้อไปเราจะเป็นยังไงต่อไหม
ค่ะ
โอ้
ในเรื่องการทำงาน
ในเรื่องการทำงานจริงๆแล้วครับขอให้สบายใจได้นะครับว่าการทำงานคือเป็นการประกอบอาชีพส่วนหนึ่งนะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรม forex อะไรต่างๆนะครับขอให้สบายใจเถอะครับไม่มีปัญหาด้านนี้แน่นอนครับ
ยังไลฟ์หรือว่าอะไรปกติเลยใช่ไหมคะ
ปกติค่ะ ก็ยังทำมาหากินได้ปกติค่ะ
อืมอยาก
มีความกังวลอะไรหรือเปล่าคะช่วงนี้ อืม ก็
เดี๋ยวนิดนึงฮะไอ้กังวลไม่กังวลนะครับแต่จะขออนุญาตบางท่านนะครับที่ที่ให้ความเห็นทางด้านกฎหมายแล้วชี้นำสังคมไปอะครับขออนุญาตเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อคำว่า สิ่งที่คุณมโนอะครับมันทำให้น้องเขาเสียหายครอบครัวเขาเสียหายครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขออนุญาตเบาๆหน่อยให้อยู่ในข้อเท็จจริงนะครับ นะครับ
ยังได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมครับในช่วงนี้
อืม
ก็ก็คงเป็นเรื่องงานปกติอะค่ะที่ที่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องคอนเสิร์ตหรือหรือเอ่องานอะไรที่ยังใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาจริงๆนะณวันนี้ไม่ใช่แค่เอ่อทางทางลูกค้าที่ที่ยกเลิกเราหรือ cancel เราเราอะก็เห็นใจลูกค้าค่ะส่วนใหญ่ณวันนี้ใบเตยถ้างานไหนที่ไม่สบายใจเราก็ขอ cancel ลูกค้าเองหมดเพราะเราก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยเราบริสุทธิ์จริงแล้วก็พร้อมจริงๆที่จะออกมาทำงานโดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาจริงๆแล้วก็สบายใจค่ะแล้วก็อันไหนที่ทำได้นะวันนี้มีงานจ้าง รีวิวลูกค้าท่านไหนอยากจ้างเงี้ยถ้าลูกค้าสบายใจเราสบายใจเราก็ยินดีไปทำค่ะก็ยังทำทำมาหากินทำอาชีพได้ปกติโดยเฉพาะณวันนี้สิ่งที่ใบเตยเหลืออยู่ในชีวิตก็คืออ่ะการไลฟ์ขายของที่ทุกคนเห็นผ่านทางโซเชียล Instagram ค่ะก็ยังทำอยู่ทุกอาทิตย์ค่ะ
อืมโอเคได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่มีการ
เอกสารทั้งหมดนะครับรูปภาพอะไรต่างๆเราอธิบายได้หมดแล้วครับแต่ผมขออนุญาตไม่ตอบคำถามนี้ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงขอไปสำนวนดีกว่าครับ
ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
ครับผมในฐานะทนายความ ก็ยังเชื่อมั่นในตัวความลูกความผมนะครับว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆครับ